สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนะครับ ผมแป๊ะ krisada พันไม้ป่าบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ ฟื้นจากไข้นะครับ ไม่ได้มาสวนหลายวันเลยนะครับ วันนี้มาโอ้เจอของดีตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว้าวพี่น้องเห็นไหมมันว่ามันคืออะไรนี่นะครับโอ้ยเห็ดน้ำหมากนะครับ คือเต็มเลย นะครับ เนี่ยเต็มเลยนะครับ ต้นยางนานะครับยางนาใหญ่ตรงนี้นะครับที่สวนนะครับ ว้าวนะครับ เก็บแกงดีกว่านะครับ ครับ เห็ดน้ำหมากนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับแล้วจะกินอะไรนะครับนี่ขอกินเห็ดก่อนละกันนะครับ ดู เยอะแยะมากมายนะครับ ดอกกำลังน่ากินเลยนะครับกำลังน่าไปแกงนะครับแต่นี้ครับ เจอแมงเจาะนะครับ โอ้ดีใจมากนะครับ <laughs> เห็ดน้ำหมากมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดละโงกนะครับ รอนะครับรอเห็ดละโงกนะครับ แล้วก็เห็ดป่าอื่นนะครับ นี่ปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนะครับ ครับ นะครับ โอ้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เห็ดน้ำหมากนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับอันนี้โอ้เห็นหลายดอกอยู่ นี่ครับโอ้ย ทำอะไรกินดีเอ่ยคิดเมนูไว้เลยนะครับ พลอยได้จากการปลูกป่านะครับ เราก็จะได้กินเห็ดนะ นี่ก็น่าจะแก่แล้วนะครับ เริ่มแก่แล้วก็ฝังไว้คืนนะครับ มันเป็นเชื้อเป็นสปอร์นะครับ ปีต่อไป ดอกนี้นะครับ เราเก็บไปกินกันได้นะครับ โอ้ยดีใจมากดีใจมากนะครับ กำลังโผล่มาก็มีนะครับจากดิน นี่นะครับ ครับโอ้ พอได้นะครับพอได้นะ ดู ว้าวสุดยอดครับ ดูสิ เราปลูกป่าแล้วมันได้อะไรเราได้ของกินนะครับได้เห็ด นะครับขึ้นมาด้วยธรรมชาตินะครับว้าว ดีใจมากนะครับ